สำหรับพายุคาจิกินั้นนะคะ คาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่บ้านเราในช่วงวันพรุ่งนี้ 26 สิงหาคมค่ะ แต่ว่าในวันนี้ก็จะเริ่มทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักแล้วนะคะ โดยด้านดร.เสรีชี้ค่ะว่าพายุคาจิกิมีความรุนแรงกว่าพายุวิภาค่ะ
รองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตและรองประธานกรรมการมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวอัปเดตสถานการณ์พายุคาจิกิโดยระบุว่าตอนนี้เป็นพายุไต้ฝุ่นรุนแรงซึ่งมีความรุนแรงมากกว่าพายุวิภาที่ผ่านมาค่ะซึ่งจากเส้นทางการเคลื่อนตัวพายุคาจิกิมีศักยภาพที่จะเดินทางไปได้ไกลถึงเมียนมาและสร้างความเสียหายได้ในหลายพื้นที่โดยอิทธิพลของพายุจะทำให้มีฝนตกหนักต่อเนื่องโดยเฉพาะปริมาณฝนสะสม 2 วันคาดการสูงสุดมากกว่า 500 มิลลิเมตรในพื้นที่ตอนบนของจังหวัดน่านซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ต้องเตรียมพร้อมรับมือขั้นสูงสุด รองศาสตราจารย์ดร.เสรียังระบุว่าน้ำไหลหลากและน้ำท่วมชุมชนจะเกิดขึ้นแน่นอนรวมถึงสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งในแม่น้ำสายหลักอย่างเช่นแม่น้ำน่านซึ่งปัจจุบันมีปริมาณน้ำอยู่ประมาณ 14.5% และแม่น้ำยมที่ตอนนี้มีปริมาณน้ำประมาณ 15% ก็ถือว่ายังสามารถรองรับน้ำได้อีกมากกว่า 80% แต่ถ้าหากฝนตกหนักรุนแรงตามคาดความเสียหายก็ยังมีความ